วันนี้ผมจะมาแนะนำ build ธานอสที่ผมทำขึ้นมานะครับ อันนี้ต้องขอจั่วหัวไว้ก่อนเลยว่าเป็น build ที่ผมทำเอง ฉะนั้นมันไม่ maximize ไม่มีการใช้ PoEDB ใดๆทั้งสิ้น ผมใช้วิธีการอ่าน passive แล้วก็ลองเล่นจากตัวเงื่อนไขของฟังก์ชัน skill ต่างๆ ฉะนั้นสามารถอัปเกรดและนำไปปรับใช้ได้อีกมากมายหลากหลาย เพราะที่คุณเห็นอยู่ not maximize และที่สำคัญถูกแค่ สอง Divine ครึ่งสำหรับของที่ผมใส่อยู่ทั้งตัวครับ และบอกก่อนใน footage ทั้งหมดที่คุณเห็นมันคือ map tier สิบห้า ที่มีการใส่ Alchemy เข้าไปแล้ว และก็มีทั้ง Breach และมี Delirium อยู่ในนั้น และมีอยู่ map หนึ่งที่ผมลงไปแม่งมี สาม mod โดยซ้ำไม่ได้มีแค่ Breach กับ Delirium ยัง easy ตามในภาพที่คุณเห็นเลย ไม่นับกูกิ้งหลบตีน มาคุยถึงเรื่องจุดเด่นจุดด้อยของตัวนี้ก่อนครับสำหรับจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เนี่ยคือเราสามารถ curse ศัตรูได้แทบจะทั้งจอ แต่คุณสามารถไปเปลี่ยนให้ทั้งจอได้เนาะแต่สำหรับผมผมมองว่าเท่านี้เพียงพอต่อการใช้งานของผมแล้ว และเราสามารถทำให้ศัตรูออก action ได้ช้าลงจาก Temporal Chain เลยทำให้เราสามารถตบกระบาลมอนได้ก่อนครับ และมีระยะการโจมตีที่กว้าง แทบจะกดทีเดียวแตกทั้งจอ ไม่นับมอนที่เป็น unique หรือ rare นะทำให้โอกาสโดนมอนกีกี้ลุมคือคุณตัดทิ้งไปได้เลยครับ ถ้าสติคุณยังมีอยู่ ส่วนกรณีบอสเนี่ยจะเริ่มมีข้อเสียเข้ามาคือ เราจำเป็นต้องใช้ skill เพื่อช่วยทำให้มันสามารถโดน damage ที่เป็นประเภท Chaos แล้วติดแช่แข็งได้ ก็จะเป็น defensive ที่ทำให้เราปลอดภัยขึ้นได้ครับ ฉะนั้น build นี้เคลียร์ map โคตรเร็วและสบายมาก ๆ แต่ข้อเสียคือมึงพลาดมึงแตกครับ เพราะว่าเราเป็นการยิงไปเลยทีเดียวปั้งให้มันตาย ถ้ามันไม่ตายเราตายแทนครับ สามารถแก้ไขได้โดยการเพิ่มสปิริตเข้าไป แล้วก็ใส่ Curse Enfeeble ทำให้เราสามารถโดน damage เบาลงได้อีก แต่ตอนนี้เล่นอยู่ สอง Curse นะ และ build นี้ต้องมีการระมัดระวังอย่างมากครับ เพราะว่าไม่สามารถกัน stun ได้ ถ้าเราตีมอนผิดจุดเราโฟกัสไม่ดีเนี่ยโดนมอนลุมก็ตายไปเลยได้ ซึ่งเป็นปัญหาของทุก build อยู่แล้วครับ และด้วยความที่ build มันราคาถูกเท่ากับเราไม่มี Chaos Resistance ครับ อันนี้คุณต้องไป manage แล้วก็จูนเอาเอง พูดง่ายๆ build นี้เป็น build ฟาร์มที่ดีมากๆ ถ้าอยากไปต่อก็ไปได้ แต่ต้องลงเงินเพิ่มนะ โดยที่เราจะเล่นในการคลิกแค่ skill เดียวเท่านั้นครับ ถ้าเจอบอสเราอาจจะใช้ สอง skill คือ หนึ่งทำให้มันติดแช่แข็งได้ แต่ถ้าบอสแม่งอึดมากๆ เราสามารถ debuff ด้วย Wither เพิ่มได้อีกทำให้สบายคอดคอดและถ้าเกิดว่าคุณจะไปตีบอสที่มันเป็นบอสด่านต่างๆ ที่อยู่ใน map ที่เรามีเวลาเต็มตัว เราสามารถสลับ skill gem เปลี่ยนจากเพิ่ม เอ โอ อี ในการโจมตีเป็นลด เอ โอ อี แต่แรงขึ้นมากๆได้ครับ ซึ่ง damage เพิ่มขึ้นมหาศาลมาก ใช้คำว่าบวกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงตรงๆตัวได้เลยจาก damage เดิมที่คุณทำอยู่ครับ เพียงแค่คุณเอา Magnify Effect ออกแล้วเปลี่ยนเป็น Concentrate Effect เท่านั้น และจุดด้อยเรื่องสุดท้ายก็คือ build นี้แม่งเดินช้าครับมันไม่มี move speed เพิ่มเติมจากแหล่งอื่นเลย และกว่าคุณจะเก่ง คุณต้องรอ Ascendancy แต้มที่ หก เป็นต้นไปครับ แต้มที่ หก คุณจะถูกบังคับต้องใส่เสื้อ unique หนึ่งชิ้น ซึ่งจะทำให้ defensive ของเราไม่หนา เพราะว่าเราไม่สามารถดูดเลือดเป็นเวทมนต์ได้ และเราเสียเลือดด้วย เวลาที่เราโจมตี เพราะว่า passive ของ Blood Mage มันเป็นอย่างงี้ และพอคุณไปจนถึง Ascendancy แปดคุณจะสามารถถอดเสื้อตัวนี้ออก แล้วเปลี่ยนไปใส่เสื้อตัวอื่นที่ทำให้คุณมีชีวิตรอดได้ดีขึ้นได้ครับ ทีนี้มาคุยเรื่องของการทำงานของ gem แล้วก็ skill ต่างๆกันบ้างครับ อย่าง gem อันนี้ไม่ maximize นะครับ คุณไปปรับเองได้เลยตามใจชอบของคุณ โดย skill ที่เราใช้คือ Hex Blast เป็น skill หลักครับ เงื่อนไขการทำงานของ skill นี้ก็คือจะทำการล้าง curse ที่ตัวศัตรูออก แล้วก็ทำ damage ครับ ซึ่ง base damage ทั้งหมดมาจาก level gem เท่านั้น ฉะนั้นเกียร์ที่คุณใส่จะเป็นการเพิ่ม damage แหล่งอื่นที่ไม่ใช่ base damage และนับเป็น damage spell นะครับ และผมเจาะมาเพียงแค่ สี่ รูเท่านั้น เบื้องต้นสามารถเล่นได้ตั้งแต่ สาม รูครับ โดยเราจะเอา Magnify Effect ออก เพื่อทำให้ ดี พี เอส เรายังคงแรงอยู่ แต่ว่ามันจะไม่ได้ระเบิดทั้งจอแบบที่คุณเห็นสำหรับคนที่เริ่มเล่นเบื้องต้น การที่จะเจาะเพิ่ม หนึ่ง รูมันไม่ได้ยากเลยครับพอมี สี่ รูแนะนำให้ใส่ Magnify Effect ถ้าคุณจะเจาะรูที่ ห้า เพราะว่ามันแพงเกินไปสำหรับ build นี้คุณไปทำตรงอื่นก่อนดีกว่า เพราะมันไม่ได้มีอะไรน่าใส่นอกจากการเพิ่มเลเวล gem ของ Chaos อีกหนึ่งเลเวลครับ ทีนี้ด้วยความที่มันล้าง curse เลยทำให้เราต้องการไล่ curse โดยที่ไม่จำเป็นต้องร่ายเองครับ เราจะใช้ตัว Blasphemy ที่จะทำให้ศัตรูรอบๆตัวของเราโดน curse แบบอัตโนมัติครับ เมื่อเราทำการโจมตีจะมีการล้าง curse ออก curse ที่ผมใช้จะมีอยู่ สอง curse ก็คือ Despair ที่ทำให้ศัตรูโดนลดต้านทาน damage ประเภท Chaos ลง เพราะ damage หลักเราเป็น Chaos ทั้งหมดไม่มี damage อื่นเลยและอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว Temporal Chain ครับทำให้เราสามารถตบกระบาลมอนได้ก่อนที่มอนจะตบกระบาลเรา แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นสิงห์ปืนไวคุณตีเร็วอยู่แล้ว คุณจะเอาออกแล้วเปลี่ยนเป็น Enfeeble แทนก็ได้ ข้อดีของ Enfeeble คือศัตรูมันจะตี damage ใส่เราเบาลงครับ แต่ว่าพวกบอสเนี่ยจะเบาลงแค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ถ้าพวกกีกี้จะเบาลงเยอะแต่กีกี้ไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาของเรามีแค่บอสอย่างเดียวนะ แต่ว่าเราไม่โดน one shot ตายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราวิ่ง map เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังที่หัวข้อของ passive นะ และเราก็จะทำการเชื่อมด้วยตัว Ritualistic Curse ครับ Ritualistic Curse เนี่ยทำให้ระยะการทำการของตัว Curse ของเรามันกว้างขึ้น ส่วนเรื่องผลเสียไม่ต้องไปสนใจมันครับ เอาเป็นว่าคุณใส่อันนี้แหละ และอีกออร่าหนึ่งที่บังคับ run ก็คือตัว Grim Feast ครับ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถมี Max Energy Shield ที่มากกว่า Energy Shield ที่เรามีได้ครับ แล้วก็สามารถเก็บพวกวิญญาณที่ตกตามพื้นแล้วก็ได้ Energy Shield เพิ่มได้ การตีมอนตายหนึ่งตัว แล้วมันตกนะ โอกาสมันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตกนะคุณ คุณจะได้ Energy Shield คืนมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยทำให้เราโหดและอึดมากมากครับ แถมเรายังสามารถได้เลือดเพิ่มเติมจากการเก็บเลือดเพิ่มอีก อันนี้เดี๋ยวคุยที่หัวข้อ Passive แล้วกันนะ พอรวมออร่าสองอย่างเนี่ยจำนวนที่คุณจะต้องใช้ในการจ่ายสปิริตก็คือ สามสิบสำหรับการ run Grim Feast และ Blasphemy คุณจะใช้ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ต่อเมื่อคุณมีการตี Quality เข้าไปที่ Blasphemy ครับ Blasphemy เมื่อคุณตี Quality เข้าไปจะมีการลดการกินสปิริตของคุณไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับลดไป สิบหก ฉะนั้นเบื้องต้นคุณจะใช้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับอีก สามสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ และถ้าเกิดว่าคุณเหลือคุณสามารถใช้ Withering Presence ได้เพื่อให้ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆคุณมันติดสถานะ Wither เพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่ง Wither จะทำให้ศัตรูโดน damage ประเภท Chaos แรงขึ้นครับ แต่เรามี Wither อยู่แล้ว แต่เราต้องไล่เอง นั่นจะอยู่ที่ตัวเสาก็คือ Dark Effigy ครับ Dark Effigy เนี่ยจะเป็นเสาที่ช่วยล่อตีนได้เล็กน้อย และสามารถทำให้ศัตรูติด Wither เพิ่มเติมได้ครับ เงื่อนไขที่เสาทำงานได้คือศัตรูต้องโดน Chaos Damage over time อยู่ ซึ่งก็คือ Contagion ที่เราจะใส่เข้าไปครับ ตัว Dark Effigy เนี่ยเราจำเป็นต้องใส่ Withering Touch ครับจำเป็นแค่รูเดียว ส่วนที่เหลือเป็น optional เนาะผมจะใส่เพิ่มเติมเป็น Iron Wood เพื่อให้ตัวโทเทมมันตายยากเพราะว่าบางครั้งมันรับตีนให้ผมจริง ๆ และตัว Font Mana นี่คือ ทุกคนมีปัญหา build นี้ mana แม่งแดกเยอะเพราะมันเป็น skill level ท้ายครับมันเลยทำให้แม่งแดก mana โคตรๆก็เลยใช้อันนี้เพื่อที่ไปยืนใกล้ๆแล้วจะได้ช่วย gen mana ให้ผมแต่มัน optional คุณไม่ต้องใส่ก็ได้ช่างแม่งส่วน Contagion นะครับเราใส่มอนเพื่อให้มอนติด damage over time ที่เป็น Chaos ให้เสา Effigy ทำงานได้พอได้ Effigy ทำงานได้ก็สามารถ Feather ได้ สองอันที่ผมแนะนำก็คือ หนึ่ง Chaotic Freeze กับ สอง Unleash ครับ Persistence เนี่ยถ้าคุณมีรูค่อยใส่ก็ได้เพราะส่วนใหญ่มอนแม่งตายหาก่อนอยู่แล้วคุณถ้าคุณใช้ Unleash จะทำให้โอกาสที่คุณจะกด Contagion แล้วโดนศัตรูเนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะว่าตัว skill นี้พอกดมันลงหัวฮะมันไม่ได้เป็นวงเหมือนสมัย PoE หนึ่งฉะนั้น Unleash ช่วยให้มันสามารถลงหัวได้มากกว่าหนึ่งตัวโอกาสที่จะโดนตัวที่เราต้องการมันก็จะมากขึ้นครับแต่ไม่ต้องห่วงคุณถ้าแม่งตายแม่งกระจายออกได้นะแล้วก็ Chaotic Freeze อันนี้คือของสำคัญเลยมันทำให้ Chaos Damage สามารถทำให้ศัตรูติด Freeze ได้ครับเวลาตีบอสบอสก็เลยยืนแข็งเป็นไฟให้เราตบกระบาลได้สำหรับ build นี้จะใช้แค่นี้เลยที่เหลือเป็น optional แล้วเช่นอ่ะผม run Clarity เพิ่มเพราะว่าผมมีตัว Spirit เหลือผมต้องการ mana Regenerate Bone Cage กูใส่ไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าผมเอาไว้สลับ gem นะมันง่ายดีคุณ Essence Drain เคยใช้เก็บเวลมาก็นั่นแหละครับไม่ต้องใช้ก็ได้ส่วน Chaos Mastery สำหรับคนที่งบเหลือแล้วก็จะไปใส่ช่องที่หกนะเพราะว่าการใส่ Chaos Mastery เข้าไปจะบวก base คุณจะเห็นว่า base ตอนนี้มันอยู่ที่ สี่ร้อยสอง ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด แต่พอคุณสลับเนี่ยมันจะถูกดีดขึ้นมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เลยทันทีเห็นใช่ไหมเท่ากับมันบวก base damage ขึ้นมา ห้าสิบ เลยแต่จริงๆวิธีการคำนวณมันไม่ใช่แบบนั้นนะแต่เอาเป็นว่ามันบวก base damage ให้คุณประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไปผ่านตัวคูณอะไรต่างๆได้ตามปกติครับมันก็เลยแรงขึ้นเยอะมากๆต่อไปมาคุยเรื่อง passive ก่อนครับ passive มันยืดหยุ่นมากๆเนาะแต่ที่ผมอัพแบบนี้มันเป็นเรื่องของการขาด status ในการใช้งานครับช่วงต้นคุณอัพอะไรก็ได้อัพไปเลยครับตามสายที่คุณถนัดคุณจะเก็บเลเวลด้วย Chaos ซึ่งแม่งลำบากหรือคุณจะเก็บด้วยธาตุคุณไปตัดสินใจเองได้เลยส่วนวิธีการผมมาทางนี้เพื่อเอา INT ครับเราจำเป็นต้องใช้ INT ใน status ที่เยอะมากๆและผมไม่มีเกียร์อยู่ที่ INT เลยคุณจะเห็นว่าที่สุภาพผมไม่มี INT เลยสักช่องเดียวครับเพราะว่าเราเลือกของราคาถูกสภาพเราเลยต้องผ่านเป็น status เป็นหลักครับ Chaos Damage key ที่เราจะต้องเก็บนะครับก็คือตัวเพิ่ม Effect Duration อันนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ผมใช้เก็บเลเวลตั้งแต่ต้นผมเลยมาทางนี้เร็วหน่อยเพราะว่าผมเล่น Contagion กับ Essence Drain มาแล้วก็มาเอา Curse เพิ่มแต่ Curse เนี่ยผมเก็บทีหลังครับผมจะมาเอาฝั่ง Void ก่อนเพื่อทำให้ศัตรูโดน damage Chaos แรงขึ้นถ้ามันติด Curse ซึ่งผมใช้ Curse เพื่อทำการทำให้มันโดน damage แรงด้วยครับหลักๆแล้วผมก็มาแค่นี้แหละฮะสองเม็ดนี้ในตอนช่วงต้นหลังจากนั้นเนี่ยก็หาอะไรเท่าที่หาได้ในการเพิ่ม damage เลยครับคุณจะมาเก็บ Chaos ตรงนี้ก่อนก็ได้เพื่อเอา Global Defense เพิ่มกับ damage Chaos ก็ได้แล้วแต่ว่าคุณเก็บเลเวลมายังไงพอพ้นช่วงเก็บเลเวลมาเนี่ยเดี๋ยวคุณ run Blasphemy ได้คุณจำเป็นต้องการเพิ่มระยะของ Curse แล้วและที่เหลือเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมโฟกัสที่ Critical เป็นหลักเลยเห็นไหมครับ Critical ฝั่งนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถติด Critical Damage ได้แรงแต่ว่าจุด peak จริงๆคือโดน Damage Critical เบาลงด้วยครับเม็ดนี้ก็จะเป็นการบวก Critical เยอะมากๆ และก็ศัตรูมีโอกาสตีติดคีใส่เราได้น้อยลงมันมี Defensive อยู่ในนั้นด้วยอย่างเม็ดนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม Critical Hit Rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าลด Critical Damage Bonus ส่วน Chaos มันต้องเก็บอยู่แล้วนะครับฝั่งนี้เนี่ยจำเป็นมากและเพิ่ม Damage เยอะแต่ว่าเรามาทีหลังนะจาก Tree เราจะได้ Hit Chance ได้ Dex ได้ Crit Damage Bonus ได้ Int อย่างที่บอกครับ build เราขาด stat มาก ๆ แล้วก็จะได้ Crit Hit Chance ครับ ฝั่งนี้ก็จะมี Critical Hit Chance อีกครับ และส่วนอื่น ๆ หลังจากนั้นเนี่ย ที่คุณจำเป็นต้องมาคือมาเอาตัว Stun Threshold จาก Maximum Energy Shield ซึ่งณบิวผมตอนนี้ที่ราคาถูกแบบนี้เนี่ย ผมสามารถทำ shield ได้ที่ประมาณ เจ็ดพัน หน่อย ๆ ครับ รวมจากตอนที่วิ่ง World โดยการที่ได้รับ buff ของ Grim Feast แล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณ level up เพิ่มคุณสามารถมาทางนี้ต่อได้ครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่าการเพิ่ม Energy Shield เพียงแค่เอาอันไหนดีล่ะ อันนี้ละกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเพิ่ม shield ให้เราได้เท่าไหร่ shield ที่เราเพิ่มเท่าไหร่ใช้คำว่าคูณ สอง ได้เลยนะครับ เมื่อคุณเอาไปวิ่ง map จริง เพราะว่าคุณจะสามารถเก็บจาก Grim Feast และเพิ่ม max ของตัวเองได้อีกดูนะ อันนี้คือ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าป้าบกลายเป็น สามพันหกร้อย เห็นใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราสามารถ stack energy shield ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันจะสามารถเพิ่มตรงส่วนนี้ได้เยอะขึ้นมากๆนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณจะ manage ยังไง หลักๆ แล้วเราจะพยายามเก็บ chaos damage เก็บ critical ต่างๆ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเรื่องของ Jewel แล้วครับคำถามคือแล้ว Jewel เนี่ยใส่อะไร Jewel เนี่ยหลักๆ เราจะหาหนึ่งคือ area effect of curse เพื่อให้ระยะการทำการของ curse เรามันกว้างขึ้นครับ และก็แนะนำว่าควรจะมี recovery life สักหนึ่งอัน และถ้าอยากสบายก็หา recovery mana อีกสักหนึ่งอัน แค่นั้นคือจบแล้วครับ ที่เหลือเป็น optional เช่น area effect area effect ข้อดีคือจะเพิ่มระยะทั้งการโจมตีของเราและก็ curse ของเราครับ ที่เหลือเนี่ยเราก็จะหาพวก critical strike chance กับ critical strike damage เป็นหลัก แล้วเราค่อยมองหาสิ่งที่เรียกว่า chaos damage หรือ spell damage นะครับ ซึ่งจาก tree ที่ผมใช้ตอนนี้แล้วก็ทำการ anoint ไปแล้วคือเม็ดนี้ ซึ่งมันไม่แพงนะครับคุณในการเพิ่ม critical hit chance อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวก สิบ strength เพราะว่าผม run build มาเป็น strength บวกกับ energy shield ซึ่ง armor ผมยังน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น build ราคาถูกอยู่นะ คุณจะเห็นว่าผมจะมีค่าเลือดอยู่ที่ สองพันสองร้อย armor ผมมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์เพราะอย่างที่บอกครับผมยังมีของอย่างน้อยอยู่ แต่ถ้าเรามาดูเรื่องของ crit rate ของเราในการตีมอนเนี่ยนี่คือจุดที่เรียกว่า build ธานอสครับเพราะว่าผมมี crit rate อยู่ที่ร้อยซึ่งคุณสามารถไปลด crit rate ไปเพิ่ม crit damage อะไรปรับ balance ได้เลยตามปกติ ผมต้องการความ smooth ในการเคลียร์ map เพราะว่าถ้าตีติด crit ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะไม่มีเศษ monster เหลือแน่นอนครับมอนแม่งจะตายไปเลยทั้งจอต่อให้เรากดคลิก เพื่อทำให้ผมฟาร์มได้สบายขึ้น นี่คือจุดเด่นของ build นี้ ฉะนั้น passive ไปปรับเองได้ตามใจชอบ Jewel พยายามหา Area Bonus Curse Area Bonus Critical Strike Chance Critical Spell Chance ครับ ทีนี้มาคุยว่าแล้วไอ้ Critical มันทำงานยังไง Critical เนี่ยมันทำงานโดยที่คิดจาก Base Critical Hit Chance ครับ ปกติตัว skill เวททั้งหมดโดยมากก็เนี่ยจะมี Critical Hit Chance อยู่ที่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นห่วยแตกมาก ซึ่งเราไม่สามารถเพิ่ม base ได้เลยครับ วิธีการคือเราต้องมา Ascendancy หก ก็คือเราจะมาที่มี สอง เม็ดนี้ มันบังคับให้เราเสียเลือดทุกครั้งที่เราจ่าย skill นะมันจะคิดเท่ากัน แต่ว่ามันจะมี Life Remnant ที่เราเก็บแล้ว เราจะได้เลือดที่เกิน max ของเราได้ครับ แล้วก็ได้เลือดเพิ่ม แต่ว่าช่วงแรกไม่ต้องเก็บคุณเอาเป็นว่า Ascendancy สอง point แรกเนี่ยขยะเปียกไม่ต้องไปสนใจแม่งพอคุณมาสี่ point คุณถึงจะเริ่มมาอัพตัวนี้นะและพอหก point คุณจะมาเอาตรงนี้แทน แล้ว respec สองเม็ดนี้ออก แล้วก็ไปใส่เสื้ออันนี้ เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องเกียร์กันต่อที่หัวข้อต่อไป อันนี้มันทำให้ base critical hit chance เราเปลี่ยนจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันมหาศาลมากๆครับหมายความว่าคุณถึงหก point ปุ๊บ build นี้ถือว่าเสร็จแล้วที่เหลือคือเพิ่มความอึดแล้ว และนอกจากนี้เราจะสามารถได้ critical damage bonus เพิ่มขึ้นจากเลือดด้วย สี่สิบ เลือดเท่ากับเราได้ หนึ่ง และอย่าลืมครับเลือดเราก็ประมาณคูณ สอง จากที่เรามีอยู่ได้เวลาเราวิ่ง map ตีง่ายๆเลยครับเลือด สี่พัน เท่ากับอีเม็ดนี้มันได้เพิ่มอีกทั้งหมด หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ critical damage bonus ครับ ส่วนการคำนวณ hit chance ครับ ง่ายๆเลยครับ คุณจะต้องดูว่าทั้งหมดคุณมี critical hit chance อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น สมมุติว่าผมได้ critical hit chance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ for spell สิบห้า ตรงนี้มันจะเอาไปคิดจากที่ base ถ้า base เรามี สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่ามันบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ base ครับ ฉะนั้นคุณต้องเอา critical hit chance ทั้งหมดมารวมกันก่อน อ่ะ ผมตีให้ง่ายๆ สมมุติว่าคุณหา critical hit chance ได้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละกัน base มันคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าคุณมีโอกาสติด cri เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ก็กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์สมมติว่าคุณหาได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์รวมกัน base คุณอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือบวกเข้าไปอีก สี่สิบห้า กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยครับ จริงๆ คุณก็up up ไปเถอะครับ แล้วคุณมากดที่ตัว skill เอา แล้วคุณก็มาดูเอาว่า crit hit chance คุณอยู่ที่เท่าไหร่แล้วแค่นั้นแหละฮะจบ ต่อไปมาคุยเรื่องเกียร์กันบ้างครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ชิ้นที่แพงที่สุดในตัวผมคือชิ้นนี้ครับ หนึ่ง ดี วาย แค่นี้เลยครับ สิ่งที่เราต้องการจะหาจริงๆ คือบวก level spell skill ครับ หรือจะเป็น chaos spell skill ก็ได้ ถ้าเป็น spell skill ข้อดีก็คือมันสามารถบวกได้ทั้งตัวนะ ถ้า chaos spell skill เนี่ยมันจะบวกแค่พวกอะไรก็ตามที่มี tag chaos อยู่ และก็ critical hit chance เยอะๆ critical multi ช่างแม่งครับ เพราะว่าที่อาวุธมันบวกได้น้อยนะ hit chance มันบวกได้เยอะกว่า ส่วนถ้าคุณจะเอา perfect เลยนะครับ คุณหา spell damage chaos damage บวก spell skill แต่ควรจะเป็น chaos spell skill นะ มันได้มากกว่า ซึ่งไปได้ถึง ห้า แต่แพงชิบหาย increase critical hit chance for spell แล้วก็ critical multi damage bonus ครับ ถ้าหา mana ได้ก็ใช้ชีวิตสบายขึ้นครับ ส่วนตัวโฟกัสเนี่ย อันนี้คุณต้องไปตัดสินใจเองว่าคุณจะเอา damage หรือคุณจะเอาอึดอย่างผมเนี่ยเอา damage ผมก็จะหา critical hit chance for spell เหมือนเดิม ผมจะไม่โฟกัสที่ critical spell damage bonus เพราะมันได้น้อยกว่าที่อุปกรณ์สวมใส่คุณไปเอาที่ passive เอา critical damage multi นะแล้วก็หา spell damage ครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่ชิลคุณสามารถหาบวก spell level ได้นะ แต่ว่ามันแพง ผมตั้งงบไว้ไม่เกิน สาม ดี วาย ซึ่งมันใช้ สอง ดี วาย ครึ่ง ฉะนั้นอันนี้ผมซื้อมาในราคาแค่สอง Exalt ครับ ต่อไปคือหมวกที่เป็น key หลักของ build นี้ที่ทำให้เราอึดมากๆครับ ซึ่งบอกก่อนอาจโดน nerf การทำงานของหมวกคือมันเอา maximum life ของเรามาเป็น maximum energy shield ครับ เลยทำให้ energy shield ของเราเยอะมากๆ และมันบวกเป็น base ครับ บวกเป็น base หมายความว่าอะไร เหมือนกันเลยครับ ย้อนกลับไปกับเรื่อง critical เมื่อกี้นี้ เรามีบวก maximum energy shield ที่เป็น percentage เท่าไหร่ มันคิดจาก base ที่เรามีครับ แล้วพอไอ้หมวกใบนี้มันบวกเป็น base นั่นหมายความว่าแม่งไปผ่านเปอร์เซ็นต์คูณได้อีกครับ แม่งเลยโกงมาก พอผมถอดหมวกออกคุณดู shield ผมนะปับเหลือพันสี่ครับ ใช่ครับ หมวกนี้คือ key หลักในการเล่น build นี้ครับ และใช่ครับ หมวกนี้ ห้า Exalt ครับอ่า ห้า Exalt นี่คือผมซื้อ top tier maximum life มาแล้วนะ นี่นี่คือ top tier นะ ห้า Exalt ถูกชิบหาย ต่อไปคือมือครับ มือ key หลักเราจะหาแค่ critical damage bonus ครับ ตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เหลือคือ life mana resistance แค่นี้เลยที่คุณหาอยู่ครับรองเท้าหา move speed กับเติมค่า resistance ที่คุณหายแล้วก็ maximum life ครับ maximum life สำคัญมากต้องมีติดทุกชิ้นครับ เข็มขัดเหมือนเดิมครับ maximum life แล้วก็ resistance ครับรองเท้าผมซื้อมา สิบ exalt เข็มขัดผมซื้อมา ห้า exalt ส่วนเสื้อเนี่ยหาเลือดและ spirit ครับ spirit ต้องใช้นะครับ และพยายามหา shield ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ แล้วก็ resistance ตามปกติ และเราต้องหา spirit อีกที่หนึ่งที่สร้อยครับสร้อยเนี่ย ถ้าไหวผมแนะนำให้หา cast speed เพื่อความ smooth ในการเล่น แล้วก็ critical hit chance ครับ หรือจะเอา critical hit multi แล้วแต่คุณไปเลือกเอาเลย Spirit Life Critical สำคัญมากๆ cast speed เพื่อคุณภาพชีวิตในการเล่น แล้วก็เติม stat ที่คุณขาดครับ ส่วนแหวน perfect กว่านี้ได้มากครับ ผมซื้อมาวงแล้วแบบอันนี้ สิบห้า Exalt อันนี้สอง Exalt ถูกชิบหายอุ้ยขายของแป๊บ
A few minutes later.
ส่วนแหวนที่เราต้องหานะครับ เราสามารถหา mana regenerate ได้ บวก chaos damage ได้ บวก cast speed ได้ แล้วก็เติมเลือด และก็ resistance ขึ้นอยู่กับว่าคุณขาดอะไรเลย แต่ละวงมันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นครับ หรือคุณจะไป stack rarity item file ก็ได้ เพราะว่าเวอร์ชันนี้เขาประกาศมาแล้วว่า rarity มีผลในการฟาร์มหา currency นะครับ ง่ายๆแค่นี้บิวคุณก็เสร็จแล้วครับ ให้ค่า critical multi มากกว่าพวก spell damage chaos damage นะครับ เพราะว่าพวกนี้ตัวคูณรวมมันค่อนข้างเยอะแล้ว พยายาม balance กันระหว่าง free multi ตัวคูณ spell กับตัวคูณ chaos damage ให้มันใกล้ๆกันเพื่อที่ damage มันจะได้ multiply ออกมาแล้วได้หลายขั้นตอนแล้วก็แรงที่สุดครับ ทีนี้มาคุยเรื่อง resistance ครับ resistance ผมจะเห็นว่ามันทะลุบางส่วนเห็นใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วคุณสามารถทำ resistance เต็มได้ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอย่างง่ายดายได้ โดยการเจาะรูแล้วใส่เป็น chaos ให้หมด คุณจะเห็นว่าผมมีใส่แค่มือรูเดียวที่เป็น lightning resistance ซึ่งผมทะลุอยู่และรองเท้าเป็น cold resistance ซึ่งมันไม่ทะลุ ถ้าผมไม่จูนของเนี่ยผมสามารถมี resistance เต็มได้ แล้วก็สามารถใส่การ chaos damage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  ทุกรูได้ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รู เท่ากับเราสามารถมีการ damage chaos ได้ทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นี้คุณก็จะไม่โดน one shot หรือปุ๊บปั๊บไหลตายแล้วครับ แต่ว่าตรงนี้ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่า Soul Core ตัวกัน damage ประเภท chaos เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ต่อ สี่จุดห้า ถึง ห้า แล้วแต่ช่วงอะนะครับ ถ้าคุณยัด ห้า ชิ้นก็ประมาณ ยี่สิบ Exalt แค่นี้ก็อึดมากๆแล้วครับ หรือคุณจะเปลี่ยนแหวนจากที่มันเป็น base resistance ที่เป็น lightning แบบนี้หาค่า resistance ให้ได้มากขึ้น ถ้าคุณมีงบประมาณ แล้วก็ไปใส่พวกแหวน chaos resistance ก็ได้ อยู่ที่ว่าคุณสามารถหาอะไรยังไงได้บ้างเท่าไหร่เลยครับ และสุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือ คุณจะไม่สามารถใส่หมวกใบที่ผมพูดถึงได้อย่างง่ายๆ ถ้าคุณยังไม่สามารถมี Ascendancy Point ที่ แปด เพราะว่าคุณจะไม่สามารถ up leech จาก spell damage ได้ ไม่ได้บังคับให้คุณจำเป็นที่จะต้องใส่เสื้อตัวนี้ ซึ่งไอ้เสื้อตัวนี้ มันจะทำให้คุณสามารถดูดเลือดจาก spell ได้ แต่ว่าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์แทนที่จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์และเวลาคุณจ่าย skill คุณเสียเลือดเท่ากับเสีย mana อยู่แล้ว แม่งจะ on top ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ mana ไปเสียที่เลือดอีกทำให้ช่วงที่คุณยังไม่มี Ascendancy Point ที่ แปด คุณจะเสียเลือดค่อนข้างเยอะมากในการไล่ skill หนึ่งครั้งครับ ฉะนั้นช่วงต้นของ build นี้ตอนที่มี Ascendancy แค่หก point เนี่ยจะใช้ชีวิตแล้วไม่ค่อยอึดครับ แต่เมื่อไหร่คุณไปที่ point แปด ได้ชีวิตคุณจะสุขสบายทันที ราคารวมทั้งตัว ถ้าณตอนนี้มันเหลือแค่ประมาณ สอง Divine ครับ แต่ว่าในตอนที่ผมซื้อของมาในตอนแรกรวมลองผิดลองถูกเนี่ยมันอยู่ที่ สอง Divine ครึ่ง ผมก็บอกคุณราคาตรงๆว่าผมใช้ทั้งหมด สอง Divine ครึ่ง แต่จริงๆแล้วถ้าคุณซื้อตอนนี้แม่งเหลือแค่ สอง Divine กับ build ที่เล่นได้ขนาดนี้ผมว่าแม่งเป็น starter build ที่ถูกมากๆสำหรับพวกคุณแล้วครับ สุดท้ายอย่าลืม build นี้เป็นแค่ build guide ที่ผมทำและเล่นมาเอง ฉะนั้นมันไม่ maximize คุณไปปรับเปลี่ยนได้ตามใจที่คุณชอบเลย ถ้าคุณจะมาพิมพ์แนะนำอะไรที่คอมเมนต์ด้านล่าง ยินดีครับ ขอบคุณมากๆ แต่ถ้ามาพิมพ์แล้วกระดกแว่นใส่กูด่ากลับนะ บอกเลย สุดท้ายเดี๋ยวว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ